กดขึ้นนะครับ การปิด กดลงนะครับ กดหยุดรูปสี่เหลี่ยมนะครับประตูรีโมทตัวนี้จะมีระบบป้องกันตัวเองนะครับสมมุติว่ามีคนเดินเข้าไปชนหรืออะไรสักอย่าง ประตูตัวนี้ก็จะทำการ ตีกลับนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งประตูตัวนี้มีตู้ control ของตัวมันเองนะครับ ก็คือกดจากภายในตู้ก็ได้ นะครับประตูก็จะลงได้เหมือนกัน กดอีกครั้งหนึ่งจะหยุดนะครับ กดอีกครั้งมันจะขึ้น ครับแล้วก็มี แมนนวลนะครับถ้าเราดึงเราก็สามารถดึงลงได้เลยนะครับ
การเปิดแบบแมนนวลของประตู high speed กันนะครับ วันนี้สาธิตโดยน้องผู้หญิงเลยนะครับ เชิญเลยครับน้อง อันนี้เป็นบานค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้น้องผู้หญิงจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักมันเบามากครับ เนี่ยครับ ยังไงครับ มือเดียวเลยครับ ไหวสบายมากครับ นี่ครับเป็นไงล่ะครับ